To make her. ตอนนี้ช่วงเวลานี้นะครับเราได้เริ่มปิดไฟลงมาแล้วเราเริ่มจะเปิดแอร์แล้วนะครับเ,เดี๋ยวสักครู่นะครับตอนนี้ขอจัดสถานที่เพื่อในการคว้าของนะครับให้กับโรงเรียนน้องนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่แมนะครับครับอครับ ไมมีน้องมาเข้าไปด้วยไม่มีเรียญไม่ได้เรด้วยมากรลยโอเคที่แท้ครับตอนนี้หรือว่าเอาครับผมเดี๋ยวๆยืนตรงนี้ก่อนครับยืนตรงครับเด็กๆเข้าไปก่อนไ่่านยดด้วใจแตงบัญขายนาซึกาวาสักการะจัดจัดกันเลยนะครับผมไม่ทราบคุณจะจัดกันยัง ทางชั้งภาพนะครับให้นองใหนองโอเยก็ให้น้องนั่งนั่งได้น้องนั่งนั่งเป็นสองชั้นครับนั่งลงก็ได้ครับเอาละน้องัเลยแปงว้าีได้หครับตาวน้กน าเร็จลองล้นะครับาแล้วมึงลงลนะอหีคู่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่คนีรูครับขอน้องผู้ชายครับน้องผู้ชายสองคนครับมารับพอุปกกณ์กีฬานะครับยกนะครับิ้งห้นะยิ้งิ้งนิ้วสองนิ้วนิ้วสองนิ้วนิ้วสองนิ้วนิ้วสงนิ้วนิ้วสงนิ้วนิ้วสงนิ้ นึ่งสองหนึ่งสอโอเคแล้วเดี๋ยวไหมพี่อครับไม่ีรสนใจแล้วครับเรามปคุยกัน่ดี้ดีกว่าอต้องพี่มากพี่มาก่อนบอสมากเลยต้อง้งโอ๊ย ตรงนี้เป็นช่วงของบรรยากาศในการที่ได้อนเยเโรงเรียนที่ไม่มี ว่ารอบพื้นที่ที่ขาดการดูแลการอะไรเงี้ยก็เลยที่แกนหาทุกคนที่แจกของประวัติศาสตร์ประวัติศาสตรับได้มามีกิจกรรมร่วมก่าแจกของให้น้องๆครับเพื่อแล้วก็อันนี้เป็นหน้าปีที่สใช่แซนครับนะครับที่จะแจกของนะครับ M2K เนี่ยไลน์บนบริว่าั้นหละต้องระวังของนะครับให้ว่า M2K เนี่ยมจากมอสองพิษครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราจะสิ่งที่มากกว่า้้นแลว เราจะต้องทายผู้พูดภาครวมกันอีกนะครับเราเป็นแขกเชิญเลยนะครับกันก็จริงๆไม่แตกต่างนะยกเว้นอุปกรณ์กีฬาครับเราต้องมาพูดกับเธอเพียรนะครับตลอดแล้วก็ขอพาไปไหนะครับใครไปได้ก็ไปเราแจกให้เด็กเลยนะครับที่คนก็ไปแทนอะไรเงี้ยนะซึ่งเราก็ได้คุยกันไว้ก่อนแล้วว่าเราจะทักเรียนครับเขาแถวมาเลยครับหัวแถวมาเลยครับผู้หญิงมาก่อนเลยผู้หญิงมาก่อนเลยครับ เลยค่ะอากกะช่วยเด็กๆประชุทธคือยากช่วยเด็กดีนะคะดี่คเด็กที่ปอยก็แบบว่าจกได้เลยนะครับกกไม่ออกกะะออมีล,คลก,กคนนะครับ<ม>เอาเข<ม>้าถวมาเข้าถวมาเลยมาอะไรมีม ตอนนี้ค hmm. ร so you know. ับุ่งขึ้นมาพ่อพุ่งมาตอนนี้เป็นเขาพ่อพุ่งข้นมาครับดีครับสรับของตัวแถวมาเลยครับรับของเตัวแถวมาหลายๆที่ครับช่วยดูนะครับว่าของเล่นเหมาะสมกับน้องคนไหนมอบให้เลยช่วยกันนะครับาช่วยกันนะครับเดี๋ยวมาช่วยกันเลยครับมันมีม้วนของด้านหลังนะครับที่นะครับพี่นกนะครับซึ่งซึ่งรมีที่มีเดี๋ยวเราให้ท่านผูนะครับรับมอบครับผม นายการครับอยู่ไหนครับเชครับรยรไนครับแถวใ้ให้นะครับมันัเาบตนล้วนครับกระเป๋านะครับ้เเกระเป๋าเลยไปล้ก็ทางั้นผู้ใหญ่ครับเดีรับมอบทีวีครับทางพี่ลครับผไม่ทราบเ้วยนครับแล้วก็ส่งมอบทีวีครับ

có có nó không có tay nó không không có tay nó เดี๋ยวันลึกเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อของมาแล้วพ่อของให้กับสองน้องแล้วนะครับันลึกภาพกลุ่มของน้องๆนั่เรียงแล้วนะครับจะเป็นการระลึกภาพของแฟนคลับนะครับอย่าพึ่งกลับนะครับเรากลับพร้อมกันนะครับเรากลับพร้อมกันอยปฏิบัติอย่าพึ่งนะคะอย่าามม น้องคนไหนก็ได้นะครับเดีเ๋ยวน้องก็ไปเล่นด้วยกันนะครับน้องไปเล่นด,ด้วยกัน ตงน,นี้ลูกไปตรงน,นี้ค่ะไปตรงน,นี้ป่ะโอ้ขอโทษขอโทษน,นี่เลี้ยงลูกไปตรงน,นี้ โตโตครับอโตเล็ก้อจอเลยอะไรถึงแบบนั่งให้็มนะครับอบคนนั่งเลยตัวแอนแล้วขนลาหน่อยนะครับคนน่อยพี่รีบไปนะครับน้องหนาวมาก เดยน้องๆรับของเรียบร้อยแล้วมานั่งน,นะครับเสร็จแล้วจะเป็นการบระทึกภาพของทางโรงเรียนแม่แม่นะครับในการบระทึกภาพในครั้งนี้นะครับต่อจากโรงเรียนแม่แม่นะครับขอชาวบ้านนะครับของชุมชนของหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านแม่แมนะครับมาถ่ายรูปร่วมกับน้องทั้งสองคนนะครับต่อจาก 好了，好了，好了，好了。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 好了 นลครับสามคนสองคนมาครับสองคนมันไปนู่นสาคนคนเมขึ้นไปข้างบนะครับสองคนครับนั่งฝั่งนี้ครับนั่งข้างล่างนี้ก็ได้ครับาขึ้นมามานิดหนึ่งคนครับขึ้มาหนึ่งคนครับนังนี้เลเรี้ก่อน ขึ้นมาขึ้นมาตัวลังข้างบนเลยครับตัวข้างบนครับปอภัยเลยครับเป็นก็คือเขามีใจอาสานะครับที่อยากพาคนที่มาเยือนที่นี่เพื่อไปชมสิ่งที่สำคัญที่สุดของหมู่บ้านแม่ๆนะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านที่เป็นป่าชุมชนครับเป็นป่าต้นนาเป็นป่าหัวใจหลักของ น้ำเจ้าพญานะครับคือหัวใจหลักในเรื่องของน้ําแม่ปิงนะครับเพราะฉะนั้นหมู่า้านนี้มีความสําคัญมากกว่าที่เรามาเยือนตรงนี้นะครับยืนตรงนี้วัเนี้ยวทิภาพนะครับรบกวนอีกหนึ่งเรื่องครับเด็กๆครับแม่แม่ทไมแม่แม่แล้ลองเงียบฟังนะครับโอกาสนี้ผม อยากจะขอทางแฟนคลับใจอาสานักเรียนโรงเรียนบ้านแม่แม่คณะครูอาจารย์นะครับโรงเรียนบ้านแม่แม่และก็พี่น้องชาวบ้านนะครับโรงเรียนบ้านแม่แม่แมันนี้มีความสําคัญครับถ้าไม่มีบุคคลคนนี้และเป็นวันสําคัญของท่านนะครับกิจกรรมข้างบนนี้อาจจะไม่ได้เกิดที่นี่นะครับตอนนี้ขอ เ,เชิญครับท่านหมอน้อยครับท่านหมอน้อยครับนี้นะครับซึ่งหมอน้อยเป็นคุณพ่อของ้องปากบอลินยินดนเชิญคุณแม่ด้วยครับท่านนายแพทย์อีวรพันธ์นะครับวิไลองค์นะครับหรือว่าที่หมอน,น้อยของพวกเรานะครับยินเชิญคุณป้าน อัดไทยนะครับสุ๊าลบแม่มิวนะครับตรงกาาเลยครับผม,มอยากให้ทุกคนผมว่าเพลงนี้ทุกคนร้องได้นะครับเป็นวันเกิดของมอน้อยครับแฮปปี้เบอร์นีนะครับ1 2ึสาม แฮปปี้บ day to you แฮปปี้บ day to you แฮปปี้บ day แฮปปี้บ day ครั้งนี้นะครับขอให้ขอหน่อยของพวกเรานะครับมีความสุขมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงและเป็นที่รักและมีกิจกรรมดีๆให้กับพวกเราแบบนี้อีกต่อไป แล้วนะครับก็ตอนนี้บันทึกภาพขอเป็นบันทึกภาพของนักเรียนก่อนนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวขอเป็นชาวบ้านนะครับเตรียมตัวเลยนะครับชาวบ้านบ้านแม่ๆนะครับทุกท่านทุกคนครับขออนุญาตถอยออกไปประมาณ10เมตรครับเพื่อจะได้พุมกว้างครับจะได้พุมกว้างเลยครับวันนี้เรามา กิจกรรมวันนี้ใช้ชื่อว่า M2K บุญนหนีที่แม่แม่นะครับครั้งต่อไปจะเป็นที่ไหนก็ยังไม่ทราบแต่ว่าครั้งนี้เราทำมุ้ด้วยกันนะครับผมมากครับเริ่มสองห้บาบูบอนเทน,นะมือขวาน้่อาำของมาวางที่ตาครับนำของมาวางที่ตา นางสีขอสมาวางที่ตักทุกคนเลยครับรอย่างไม่ร่าเรบบอ่านตัวอักษรออกมาครับนั่งลงครับอยู่ในความสงบ1 2 3่สองสามเออลืมบอกไปว่าให้ทำอะไรนะครับเดวงภาเสร็จหรือยังครับ น้องๆนะครับแถวแรกเดินออกไปแล้วอยู่บริเวณสนามบริเวณด้านหลังนะครับแถวแรกครับยืนนะครับลุกขึ้นเดินนะครับลุกขึ้นเดินเลยลุกขึ้นเดินเลยครับเชินละครับเดินเป็นแถวครับเดินเป็นแถวครับเร่าไปแต่แถวครับเชิเนะครับลุกขึ้นครับลุกขึ้นครับเร็วลุกขึ้นเร็วพาเพื่อนมาด้วยครับพาพี่มาน้องมาด้วยเป็นแถวครับ ชาวบ้านครับชาวบ้านชาวบ้านแม่แมครับเีชิญครับพลวงโอ้ครับเนเชิญครับเียเชิญครับครับรับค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 ัครับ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 ับรับครับรับครับรครับัครับรครับรบครับ แดกร้อนครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเร็วชาวบ้านครับเร็วเชิญครับเชิญครับได้เชิญครับพี่พี่ครับเดินขึ้นไปเลยครับเดินขึ้นไปเลยไม่หวานหรอะอร่อยีบไปเลยครับรีบไปเลยอันนี้คืออะไรนะครับชาวบ้านชาวบ้านแม่แครับที่ทำกิจกรรมกับพวกเราเหมือนกันครับ ครับตรงกี้ครับตรงกี่กี่นะครับทีมงานไปเรื่อยๆครับแล้วก็ช่างแจ๋อสาครับเดี๋ยวเชิญเลยครับมาเลยครับตอนนี้เลยมาตอนนี้เลยครับมาตอนนี้เลยลุงแม็กกับป้าแม็กนะครับเดี๋ยวเชิญเลยครับ ญาติาตมาเลยครับเดี๋เชิญเลยครับเดียวเชิญเลยมาพร้อมกัตรงนี้เลยครับถอดคอไม่อยากได้แค่เขียวๆไงถอดแว่นถอดถแว่นไม่ได้ถอดได้ถอดได้ป่ะมันเป็นรอยยังไงน้องคิั้ปนะครับจะเป็น เป็นต้องใส่ไว้มันเป็นรอยอ่ะมันเป็นรอยรอยแล้วอ่ะเป็นไปเลยจะเย็นค่ะเล่นเล่นเล่นไปเลยถ่ายพี่ปลายไปก่อนพี่บูเล่นไม่ดีหนึได้พี่บูได้แน่นอนโอเคโอเคให้ใครให้แม่ชัด แค่เทียนใหม่ไงล่ะค่ะองรหนาวนิ้วหนาวหนึ่งมันหนาวหนาวหนาวมากปวทองปากองปาก a อแล้หน่น่งไปไรั ัำลูกนิดนันอยากได้แบบถอดแล้วนี่เลยอ่ะพี่ชายมื่อสอนแล้วมันเป็นรอยอ่ะมีใครมีที่ชั่วยะมีมีออมาประกาศนีนต้อนแรงแสงยืนร้อนน้้ต้นนงม

คิแรมคิมแบบว่าเหมือนมากไม่หลบเด็กด้อยกับเด็กด้อยนี่นี่เอาแต่มาพักยหน้าเดี๋ยวเร็วหน้าอ๊ย ถึงไม่พร้อมอ่ะหนึ่งสองสามอีกเพิ่มหนึ่งสองสามลืมต่อทุกคนเลยค่ะเขียวเขียว 嗯。Oh, no.